แมนยูตกลงขายสตาร์ดังเรียบร้อย เผยค่าตัวและรายละเอียดสัญญา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เดวิด ออสติน นักข่าวชื่อดังของ The Athletic สื่อชั้นนำเมืองผู้ดี ได้รายงานว่า โอลิมปิกมาร์เซย ทีมชื่อดังลีกเอิงฝรั่งเศส ได้บรรลุข้อตกลง ในหลักการเพื่อคว้าตัวเมสัน กรีนวูดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว ออสตินระบุว่า แมนยูตกลงกับมาร์กเซยด้วยค่าตัวรวม ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า ล้านบาท แบ่งเป็นเงินก้อนแรก ยี่สิบสามจุดสาม ล้านปอนด์ และโบนัสเพิ่มเติมในอนาคตอีก สามจุดสี่ ล้านปอนด์ และจะได้ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายต่อในอนาคตด้วย สัปดาห์ที่แล้ว กรีนวูดได้รับแจ้งจากแมนยูที่ศูนย์ฝึกคาริงตันว่าเขาไม่อยู่ในแผนระยะยาวของสโมสร หลังถูกปล่อยให้กาเตเฟ สโมสรในลาลิกาสเปน ยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขาก็ได้ลงเล่น สามสิบหก นัด ทำ สิบ ประตู หก แอสซิสต์ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร แหล่งข่าวยังบอกอีกว่า เมสันกรีนวูด วัย ยี่สิบสอง ปี ตกลงย้ายจากแมนยูแล้วด้วย เหลือเพียงเดินทางไปฝรั่งเศสเพื่อตรวจร่างกาย หากไม่มีอะไรผิดพลาด ก็จะเซ็นสัญญา ห้า ปีกับมาร์กเซย ที่เพิ่งได้โรเบโตเซบี อดีตกุนซือไบรตัน ไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่